ไอ้เหี้ยฝนตก ไงดีวะ ไงดี จะถ่าย MV ยังไงดี
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PECHON ครับวันนี้เราจะไปทำ MV เพลงใหม่ของเรากันซึ่ง MV นี้ผมทำคนเดียว
เธอชอบบ้างไหมผมมีดิสนีย์แล้วเธอชอบหรือเปล่าแบบสไปดี้เธอจะเป็นมินนี่ผมคือมิกกี้คือแบบว่าผมแม่งชอบเธอสลาเด
แบบทำคนเดียวจริงๆกับโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวนะฮะตอนนี้ครับผมก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 นะครับผมก็ต้องรีบตื่นเพราะว่าผมวางแผนไว้ก็คือผมจะไปสัก 5:00 กว่าๆเนี่ยผมจะออกจากบ้านเพื่อออกไปถ่าย MV นะครับผมต้องไปถ่ายตั้งแต่ 5:00 เว้ยเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ในช่วงการฝึกงานของผมนะครับผมก็ที่ผมไปฝึกเนี่ยผมตั้งใจแบบว่าเข้างานตอน6 โมงเพื่อจะได้กลับบ้านบ่าย 3กูอยากกลับบ้านไวง่ายๆเลยอ่ะ ออกไปถ่าย MV ประมาณ 5:00 กว่านะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า จองเป็นยังไงแล้วก็ในวันที่ถ่ายเนี่ยมันคือเป็นวันที่ผมกะว่าจะลง MV เลยก็คือเท่ากับว่าผมถ่ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมออกจากบ้านตอน 5:00 ไปถ่าย MV เสร็จ6 โมงกูไปฝึกงานกลับจากฝึกงานบ่าย 3กูต้องกลับมาตัดและลงให้ทันภายในวันนี้นะครับผมก็ชีวิตการเป็นยูทูบเบอร์นี่มันช่างเหนื่อยจริงๆ หรือกูเลิกทำไปจบๆไปนอนอยู่บ้านจบๆหยอกหยอกหยอกเอาตรงในเบื้องหลังวันนี้ผมก็ทุกคนก็อาจจะเห็นผมคือผมจะใส่หูฟังตอนถ่ายไว้ทุกคนอาจจะเห็นผมแค่งึมงำปากไว้นะครับผมก็ สำหรับ MV เพลงเต็มเนี่ยก็ถ้าเกิดใครอยากฟังก็ลองย้อนกลับไปฟังได้ผมน่าจะลงไปแล้วนะผมก็คิดว่าลงก่อนคลิปนี้แหละตอนนี้เวลา 5:00 ประมาณ 16นะครับผมกำลังแต่งตัว นี่ก็จะเป็นชุดที่ผมจะถ่ายใส่ใน MV ซึ่งมันเป็น เสื้อกันหนาวโง่ๆเลย ความจริงผมมีแว่นที่ผมใช้ประจำนะผมก็ในเพลงอื่นทุกคนจะเห็นได้แต่ว่าผมทำมันหายอ่ะก็นี่จะใช้เป็นแว่นตัวนี้แทนนะครับผม ซึ่งเอาตรงทุกคนจังหวัดที่ผมอยู่อ่ะคือจังหวัดระนองเว้ยทีเนี้ยผมต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้าใช่ไหมมันเลยแบบหนาวมาก นี่คือเสื้อกันหนาวถูกไหมผมจะใส่ทับไปอีกชั้นหนึ่งเว้ยเพราะว่ามันหนาวมากๆเว้ยทุกคน แต่สีมันแป๊ะสุดๆเลยอะใส่ดูในถ่าย MV คิดว่าไงไม่น่า work โอเคเดี๋ยวผมจะออกจากบ้านแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ไอ้เหี้ยฝนตก ไงดีวะ ไงดี ไอ้เหี้ยถ่ายไงดีวะฝนตกไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงฝนนะแต่ฝนมันกำลังตกเว้ย จะถ่าย MV ยังไงดี โอ้ยเครียดโว้ย ไงดีวะเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าผมทำไงดีถ้าได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวผมกลับมาถ่ายอีกที
ช่วยเบาๆนะครับเพราะ you is the best ให้เธอรู้เอาไว้ผมจะพาไปเดท ใจเย็นนะครับเพราะ you is the best ใจเย็นนะครับตอนนี้ใจมันเรด เห็นเธอปั๊บปั๊บมาโดนใจแบบชัดชัดมันก็ว่ามันโดนซัดคือตอนนี้ผมมองเธอไม่หยุดนะครับ พาไปเดทเห็นว่าเธอส่งยิ้มมันเหมือนมีใจ เห็นเธอมองแบบเนี้ยนี่เธอคิดไง ถ้าไม่ติดอะไรก็จะทักไป ก็แล้วในคืนนี้ตัวของเธอนั้นมันจะกลับยังไงคือแบบว่าผมยังว่างจะไปส่งนะ ถ้าเกิดว่าคิดเหมือนกันจะไม่พูดละ คืนนี้จะเอายังไงเนี่ยผมคิดละ ให้เธอนั้นได้เตรียมใจไว้ให้ดีนะ
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เพลงก็ตัดเสร็จแล้วก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เอาตรงเพลงนี้มันก็ผิดจากที่วางแผนไว้หลายอย่างมากๆเลยเว้ยคือตอนแรกอะผมวางแผนไว้ว่าในทุกๆวันเนี่ยผมต้องออกจากบ้านแบบว่า 5:30 นะครับผมเพราะว่าผมต้องไปถึงที่ฝึกงานก่อน 6 โมงนั่นเองคือผมไม่ได้ติดอะไรเลยเว้ยแล้วผมก็คิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะถ่ายมุมนี้ตรงนี้และฉากนี้ตรงนี้คิดไว้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแต่ว่าในวันที่จะไปถ่ายก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปครับผมคือฝนมันตกแล้วผมแบบไอ้เชี่ยทำไงดีวะแล้วมันตอนนั้นคือแบบคือมันเป็นวันพุธที่ผมจะต้องอัพคลิปผมสร้างตารางอัพคลิปไว้ให้ตัวเองนะผมคือวันพุธเนี่ยผมต้องอัพคลิปซึ่งมันก็แทบจะไม่ทันแล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะแบบถ่ายในที่ฝึกงานของผมไปเลยซึ่งทั้ง MV ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคือในห้องน้ำห้องเดียวเลยเว้ยเป็นห้องน้ำเล็กๆแบบมันไม่ได้ใหญ่เลยอะซึ่งตอนไปถึงที่ฝึกงานเนี่ยผมจะถ่ายทั้งหมด3ซีนด้วยกันนะผมก็จะมี เริ่มจากซีนแรกก่อนที่เป็นเสื้อขาวใส่แว่นเนี่ยซีนนั้นเนี่ยพอผมไปถึงปุ๊บใช่ไหมผมก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วผมก็นั่งแล้วก็ผมก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเลยตรงนั้นเลยนะครับผมก็ใช้เวลาถ่ายไปสักพักหนึ่งได้แล้วก็รีบออกมาแล้วก็กลับไปที่ฝึกงานจะมีเวลาพักอยู่2ช่วงก็จะเป็นของช่วงเช้ากับช่วงบ่ายซึ่งเวลาพักแต่ละครั้งเนี่ยก็มีแค่30นาทีนะครับผมพอผมออกมาพักปุ๊บผมก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเลยแล้วผมก็ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายต่อนะครับผมแล้วก็รีบออกมากินข้าวแล้วก็วิ่งกลับไปที่ฝึกงานต่อนะครับผมจากนั้นก็จะมีเวลาพักอีกรอบหนึ่งก็เหมือนเดิมผมก็มีเวลาพักแค่30นาทีแล้วก็รีบวิ่งลงมาวิ่งเข้าห้องน้ำถ่ายคลิปแล้วก็รีบวิ่งออกมาแล้วก็กลับไปที่ฝึกงานต่อนะครับผมก็กลับจากที่ฝึกงานประมาณบ่าย 3นะครับผมแล้วผมก็รีบมาตัดอยู่กับหน้าจอตั้งแต่กลับมานะครับผมแล้วก็รีบตัดปุ๊บๆๆเสร็จก็ลงไปก็ประมาณน่าจะ 3 ทุ่มได้แล้วนะครับผมก็ใช้เวลาตัดอยู่พอสมควร ก็ออกมาเป็น MV อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับผม มันถึงมันจะผิดจากที่คาดไว้หลายอย่างแต่ว่า ก็รู้สึกว่าเพลงนี้แม่งสำหรับผมนะผมโคตรชอบมันเจ๋งผมตอบไม่ถูกอะแต่มันแบบแต่ผมแบบรู้สึกชอบเพลงเนี้ย โอเคถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าผมเนี่ยก็ทำเพลงบ่อยมากตั้งแต่ช่องเก่าแล้วนะครับผมก็มีหลายเพลงมากๆที่ผมทำไว้นะครับผมขนาดในช่องนี้มันก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ มันจะมีเป็น playlist อยู่ทุกคนก็ลองเข้าไปกดดูได้นะครับผมก็โอเคผมก็คิดมานานแล้วเรื่องนี้คิดมาสักพักแล้วแหละว่า มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำแล้วครับ เอาตรงก็เวลาทำมันสนุกเว้ยมันมีความสุขมากสำหรับผมนะผมสนุกมากๆแล้วแบบผมทุกดนตรีทุก beat นะผมมันจะเป็น free beat ใน YouTube หมดเลยนะครับผมก็เวลาผมเปิดฟังเนี่ยผมก็แบบมันก็จะมีแบบเนื้อร้องเข้ามาเองแล้วผมก็แบบก็แต่งแล้วก็เอามาอัดแล้วก็ลงอยู่ประจำนะครับผมก็ ทำมาค่อนข้างนานผมทำมาตั้งแต่ม.2 จนตอนนี้ผมก็อยู่ ปี1แล้วนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วแหละที่ผมจะทำเพลงที่เพิ่งลงไปก็คือจะเป็นเพลงสุดท้ายของผมเลยนะครับผมก็จากนี้ก็น่าจะไม่ได้เข้าไปแตะอีกแล้วนะครับผมจะมาจริงจังกับการแบบว่าทำคลิปลง YouTube ให้มันแบบมีคุณภาพแล้วก็แบบน่าสนุกมากขึ้นนะครับผม การทำเพลงก็คิดว่าอาจจะพักไปก่อนนะครับผมก็ ไม่มีใครขับมอไซค์แบบ2คันไปถึงจุดหมายได้พร้อมกันถูกไหม ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาโฟกัสกับแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็จากนี้ก็ฝากทุกคนแบบติดตามกันด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับผมก็สำหรับทุกคนที่เคยฟังเพลงผมมาก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็สนุกมากๆเลยกับการที่แบบมีโอกาสได้ทำเพลงยิ่งอันสุดท้ายนี่แบบเป็นอะไรที่แบบเกินคาดมากๆนะครับผมสำหรับผมผมชอบมาก โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ วันพุธหน้าก็น่าจะอัพคลิปกลับมาแบบตรงเวลามากขึ้นนะครับผมจะพยายาม โอเคขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูและติดตามก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ให้ผมด้วยอนาคตถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาทำนะครับผมโอเคเจอกัน
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON